สะพานนี้เป็นสะพานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราชรัชกาลที่ 9 ครบ 80 พรรษา สะพานนี้จะเป็นสะพานที่ยาว ว่ากันว่าเป็นสะพานข้ามทะเลสาบที่ยาวที่สุด ในประเทศไทย ยาวถึง 5.5 กิโลเมตร เชื่อมระหว่างอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง กับ อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา สองข้างทางน่าดูมากครับก็จะเป็นความเวิ้งว้างของ น้ำ เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ จะเป็นแหล่งที่อยู่ของควายน้ำถ้าเรามองไกลๆเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะแวะจอดดูนะครับ เนี่ยสะพานนี้ยาวมากภูมิทัศน์สวยมากครับ ที่นี่เป็นแหล่งที่อยู่ของนกน้ำเป็นแสนแสนตัว ด้านข้างนั่นนะครับเราจะเห็นควายน้ำอยู่ลิบๆเอาไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้ว มัน เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจอดตรงนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวกล้องเริ่มโฟกัสไม่ชัดแล้ว จอดดูเลยดีกว่า เพราะตรงนี้ที่จอดรถถ้าเราไม่มีที่จอดก็ไม่ควรจะจอดนะครับ เขาจะมีที่จอดไว้ให้เป็นระยะระยะ ตรงนี้แหละ เป็น เดี๋ยวนะครับขออนุญาตจอดรถที่เรียบร้อย จะพาลงไปดู ขอบคุณคนที่ติดตามมาตั้งแต่จังหวัดระยองนะครับตั้งแต่ คณะผู้สูงวัยออกเดินทางท่องเที่ยว นี่ครับ ตอนนี้อยู่เขต ฝั่งนี้น่าจะเป็นระโนดจังหวัดสงขลา ถ้าข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง ย้ำว่านี่คือทะเล เป็นสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเราสูงไปไกลนะครับ ไม่นี่ กล้องที่เป็นประสิทธิภาพไม่มากนะครับ ตรงนี้น่าจะชัดเจนแล้วนะครับ คือควายน้ำเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เป็นควายพันธุ์ใหม่อะไรของโลกนะครับมันเป็นควายที่ปรับตัวเก่ง ควายน้ำ ก็จะเป็นเหมือนควายบกนะครับแต่มีความสามารถในการปรับตัวคือโลกของมันเหมือนกับมีสองใบ คือเวลาที่น้ำไม่ได้ขึ้นมากๆมันก็จะหากินบนบกตามธรรมชาติ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่น้ำท่วมเยอะๆควายพวกนี้ก็จะกินสายบัวกินสาหร่าย มันไม่ได้ดำน้ำลงไปนะครับเพราะน้ำนี่ลึกประมาณสัก 2-3 เมตรมันพอจะลงไปกินได้ ตอนที่จะมานะฮะแนะนำให้มาตอนเวลาประมาณสัก เช้าเช้าตรู่ เช้าตรู่จะดีที่สุด บนสะพานนี้ครับก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะ เขาก็จะพา ป้าย นกแต่ละชนิดก็มีนกอะไรบ้างที่อยู่ใน ทะเลน้อยเนี่ยนะครับก็จะเป็นที่ซึ่ง มีเนื้อที่ประมาณ 70,000 กว่าตาราง กิโลเมตรที่บอกว่าประมาณ 75,000 ตารางกิโลเมตร นี่ครับคือบริเวณทะเลน้อย แล้วทะเลน้อยนี่จะมีคลองเขาเรียกคลองนางเรียม เชื่อมต่อกับ ทะเลสาบสงขลา ในนี้จะเต็มไปด้วยนกครับนกเยอะมากเดี๋ยวลองซูมไปใกล้ๆนะครับจะเห็นไหม มันเป็นกล้องโทรศัพท์มือถือปกตินะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะ แจ้งบอกอีกทีนะตรงนี้ที่เรียกว่าทะเลน้อยเนี่ยจริงๆมันก็คือ ส่วนที่เป็นที่ชุ่มน้ำ เป็นที่ชุ่มน้ำ แห่งแรกของประเทศไทย นะครับถ้ามองไกลๆจะเห็นควายอยู่กลางน้ำ เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำแห่งแรกของประเทศไทย เนื้อที่ 7,000 กว่าตารางกิโลเมตรแล้วก็มีส่วนที่เชื่อมต่อกับทะเลสาบสงขลา ด้วยคลองนางเรียม คลองนางเรียมที่เราจะเห็นอยู่ลิบๆด้วยนะครับ สองฝากทางสองฝากเป็นบ้านเรือนของชาวบ้านที่มากินอยู่กัน เข้าใจว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ข้าม ผมว่าเย็นๆมันจะมีคนมาจอดรถนั่งเล่นกันเยอะแล้วนั่งมันสะอาดนะครับ สะอาด ตอนที่เห็นลิบๆนะครับคือบ้านเรือนที่มีประชาชนมาสร้างบ้านเรือนอยู่กันแต่ไม่ได้อยู่ถาวรนะครับเขามาอยู่เพื่อดูแลควายน้ำเนี่ยไม่ใช่ควายพันธุ์พิเศษเลยนะครับเป็นควายของชาวบ้านนะครับ เขาแนะนำว่าถ้าจะมาดูควายน้ำเนี่ยควรมาตอนเช้า ซึ่งเขาจะเดินลงมาเป็นสายจากต่างๆลงมาสู่ทะเลน้อย ตอนเย็นๆก็จะเดินเป็นสายกลับบ้าน วิถีชีวิตอย่างหนึ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม คนสูงวัย ถึงไหนถึงกันครับ